กศน.ขอนแก่น เสียงแคนดอกคูณ เพิ่มพูนการเรียนรู้สู่ยุคดิจิทัล สรุปข่าวประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช 2565 วันที่ 1 กันยายน 2565 นายถาวรพลีดี ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการ และบุคลากรสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น นำผู้เกษียณอายุราชการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมการประชุมสัมมนา และการจัดแสดงมุทิตาจิต โดยได้รับเกียรติจากนายวัลลภสงวนนาม เลขาธิการกศน.ได้ให้เกียรติมอบโล่เกียรติคุณ และกล่าวแสดงมุทิตาจิตให้กับผู้เกษียณ รวมทั้งมอบของที่ระลึกให้แก่ผู้เกษียณ ในสำนักงานกศน.จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ ห้องประชุมแก่งสะพือ และห้องประชุมปฐมสอสอ อนุสรณ์สำนักงานกศน.จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 8 กันยายน 2565 นายถาวรพลีดี ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ได้มอบหมายให้ ดร.สวรสพลโคตร ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วย นางสาวชลศรกุลพลเมือง นักวิเคราะห์นโยบายและแผน นายวรุษจิตตลาช นักวิชาการคอมพิวเตอร์ เข้าร่วมประชุมรายงานผลการขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 ณ ห้องประชุมศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น โดยมีดร.สุรศักดิ์อินศรีไกร ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานการประชุม และคณะกรรมการขับเคลื่อนและติดตามประเมินผล ประเด็นนโยบายเร่งด่วน ตามคำสั่งกระทรวงศึกษาธิการ ประจำเขตตรวจราชการที่ 12 ร่วมติดตามการประเมินการขับเคลื่อนนโยบายในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ของหน่วยงานสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ วันที่ 8 กันยายน 2565 นายถาวรพลีดี ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วย พันจ่าอากาศเอกกฤชพลพรหมลี รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมพิธีเฉลิมฉลอง งานวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือ ประจำปี 2565 โดยได้รับเกียรตินางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานพิธี พร้อมด้วย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ผู้อำนวยการสำนักงานยูเนสโก กรุงเทพ ในสำนักงานซีโม Secretariat คณะผู้บริหารระดับสูง สธ.และเลขาธิการกศน.ร่วมให้การต้อนรับ ณ ห้องแกรนด์ไดมอนด์อิมแพคฟอรัม เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี วันที่ 20 กันยายน 2565 นายถาวร พีดี ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยพันจ่าอากาศเอกกฤษพลพรหมลี รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมดำเนินการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารการศึกษา กลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัดร้อยแก่นสาร ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 โดยมีผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดในกลุ่มร้อยแก่นสาร ประกอบด้วย ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดร้อยเอ็ด ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดมหาสารคาม และผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ณ หอประชุมบุรพา สำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 23 กันยายน 2565 นายถาวรพลีดี ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น มอบหมายให้ นางรัชนีกลั่นตา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอภูผาม่าน นางสาววรัญญาตะวิชัย ครูผู้ช่วยกศน.อำเภอภูผาม่าน และนายนิวัฒชัยจิตราช นักวิชาการพัสดุ เข้าร่วมพิธีรับโล่รางวัล การประกวดสื่อสร้างสรรค์เพื่อพัฒนาระบบราชการ ของสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ปี 2565 ได้รับโล่ประเภท วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลชนะเลิศ สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ผลงานผ้าฝ้ายที่ยายทอ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ผลงาน คลังความรู้สู่ชุมชน โดยมีนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีและมอบโล่รางวัลในครั้งนี้ ณ หอประชุมคุรุสภากระทรวงศึกษาธิการ วันที่ 23 กันยายน 2565 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ มอบหมายให้ นายกมลรอดขายที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ลงพื้นที่ตรวจผลการดำเนินงาน และการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย พร้อมทั้งเยี่ยมชมนิทรรศการนำเสนอผลงานการดำเนินงาน ตามนโยบายการขับเคลื่อน กศน.ว้าว โดยมีนายถาวรพลีดี ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น คณะผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ให้การต้อนรับ ณ ห้องประชุมกัลปพฤกษ์สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น วันที่ 28 กันยายน 2565 สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ดำเนินการจัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการสรุปผลการดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้น สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 โดยมีนายถาวรพลีดี ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธี และมีนายประสิทธิ์พรจันทึก ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.พล กล่าวรายงาน ทั้งนี้ได้รับเกียรติจากนายประเสริฐหอมดี อดีตผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นวิทยากรบรรยายพิเศษ เรื่องการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย สู่มาตรฐานสากล และการสร้างกระบวนการคิด กลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย ผู้บริหารสถานศึกษาทั้ง 26 แห่ง ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมศรีจันทร์ โรงแรมเจริญธานีขอนแก่น กศน.ขอนแก่น ดินแดนแห่งการศึกษา สร้างคุณค่าให้ชุมชน พัฒนาคนสู่ยุคดิจิทัล